นักข่าวชาวจีนคน
Journalist already jailed for four years in prison.
หนึ่งซึ่ง ถูกจำคุกไปแล้ว สี่ปีถูกตัดสินจำคุกเพิ่มอีก สี่ ปีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ตามรายงานของ Reporters Without Borders ซึ่งเป็นองค์กรเฝ้าระวังเกี่ยวกับสื่อระหว่างประเทศ นักข่าวคนนี้รายงานสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในระยะแรกเริ่มที่เมืองอู่ฮั่น ซึ่งเปิดโปงการปกปิดข้อมูลของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ จางจ้านได้รับโทษจำคุก สี่ ปีแล้ว หลังจากที่เธอเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จากอู่ฮั่น ซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาด นักข่าวพลเมืองผู้นี้ถูกจับกุมครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เธอรายงานข่าวเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่ผู้ป่วยล้น และถนนที่ว่างเปล่าเป็นเวลาหลายเดือน ซึ่งทำให้เกิดภาพของโรคที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าการรายงานของทางการ จางอดอาหารประท้วงหลังจากถูกจับกุม และถูกบังคับให้อาหารผ่านทางสายยาง ทนายความของเธอในขณะนั้นกล่าว ศาลเซี่ยงไฮ้ตัดสินให้เธอถูกจำคุกเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ในข้อหาการก่อทะเลาะวิวาทและก่อให้เกิดความวุ่นวาย กลุ่มเสรีภาพสื่อระหว่างประเทศจากฝรั่งเศสที่รู้จักในชื่อย่อ อาร์ เอส เอฟ กล่าว สุขภาพของเธอทรุดโทรมลงอย่างมาก และเธอเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเรือนจำกลางปี สองพันยี่สิบสาม ตามคำกล่าวของกลุ่มสิทธิมนุษยชน การจำคุกของเธอก่อให้เกิดการประท้วงในฮ่องกง โดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการดำเนินคดีที่ไม่มีมูลความจริง อาร์ เอส เอฟ ระบุว่าจางได้รับการปล่อยตัวเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ และถูกคุมขังอีกครั้งในอีก สาม เดือนต่อมา และระบุว่าการตัดสินโทษของจางในวันศุกร์อีกครั้งในข้อหาก่อความวุ่นวาย เกิดขึ้นหลังจากที่เธอรายงานข่าวเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในจีน ข่าวดังกล่าวเรียกร้องให้ประชาคมนานาชาติผลักดันให้ปักกิ่งปล่อยตัวเธอ อดีตทนายความของเธอโพสต์บน X ว่า คดีใหม่นี้อิงจากความคิดเห็นของจางที่โพสต์บนเว็บไซต์ต่างประเทศ และเธอไม่ควรถูกตัดสินว่ามีความผิด ทางการจีนไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะว่ากิจกรรมใดๆที่นำไปสู่การตั้งข้อหาของจาง